สวัสดีค่ะดิฉันชมกนกเปาประดิษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับผมสารโรจน์บุญรอดครับ
วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเฮียห้าบ้านแล้วก็
ปูนิ่มชนกนกเปาประดิษฐ์นะครับ อะไรเยอะแยะไปหมดเลยของเธอ
ดีมากแค่นี้แหละ
ชนกนกเปาประดิษฐ์
อย่า
อะไรอะมีอีก
วันศุกร์
วรรณสุขแล้วก็
พิวเราไม่ใช้แล้ว
โอเค
จ้ะเพราะว่าพ่อเปลี่ยนนามสกุลเลย
ช่วงนี้เป็น
พ่อไม่ใช้แล้ว
ช่วงนี้เป็นเปาประดิษฐ์แน่นอน
ใช่ใช่ใช่เรามีเหมือนเหมือนเจ้ามีสารอะ
อ่าหลังจากได้แล้ว
นะคะ ตั้งแต่แล้ว
หลังจากได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ดีใจด้วยครับวันนั้นผมก็ไปกับงานเอาเสาลงหลุมนะฮะแล้วก็ไปกันมานะฮะ
การแต่งงาน
อ้าวเหรอที่บ้านเรียกเอาเสาลงหลุม
เออ คิดจะบ้าเหรอว่าแต่ว่าพี่ปาแต่งเมื่อไหร่ลูก
เอายากฮะ
เด็กเราถ้าเราเด็กเราแต่ง
โอ้โห
แล้วจัดเต็มพี่ปาบวชหรือยังครับ
บองตรงบองตรงเลยครับ
ยังครับ
บองตรงครับงานนี้เราจะไม่จัดที่กรุงเทพ
ทำไม ทำไม
เราจะไปจัดที่สุรินทร์
<laughs> ทำไม
อ้าวคนใหญ่คนโตทั้งที
พี่ปาบ้านอยู่สุรินทร์เหรอลูก
ไม่ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
กรุงเทพนะ
ฟังชัดๆเด็กกรุงเทพ
โอ้โหในกรุงเทพอือหือ
เออถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่แต่ไม่จำเป็นต้องไปจัดสุรินทร์
อ๋อ นึกว่าอ๋อแต่ดูอยู่ไหนรู้แล้วอยู่แถวบางกอกใหญ่
<laughs> ทำไม ไม่ใช่ที่ไหนลูก
บางบัวทองครับ
โอ้
บางบัวทอง
โหรวยด้วย
ทำไม
บางบัวทอง
มามีมีทอ้งเป็นบางที่
โอ <laughs> บางเนี่ยเขาเรียกว่าแหล่ง
อ๋อเหรอ
เออ
กะว่าจะบวชเมื่อไหร่ลูก อีกกี่ปี
โอ้โห
ยังยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจขอเบียดก่อน
อย่างมันโอ้ ฮะ
ขอเบียดก่อน
นานแล้ว
เป็นไง
อืม
นานแล้วเหรอ
ได้ได้ข่าวว่าเพิ่งเขารอบมันเกิดมายังไม่ได้อวยพรวันเกิดให้น้องเลยนิดนึงแล้วกันนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้ปามีความสุขอะ
ทำไม อ่าอ่า อ่าอ่า เอ้ย นั่นมันสวดแล้ว
<laughs> เอาเหรอโอ้โห
เออ แม่
เรียกใกล้ชิดกับธรรมะนิดนึง
เออ
วันอาทิตย์นี่จะไปทุกวัน
เอาหลวงพ่อให้ศีลลูกรับพรลูกครับ
ญาติโยมทั้งหลายก็ให้มีอ้า ไม่ใช่อย่างนั้น เออพาไปดูหน้าดาราศาสตร์ดีกว่า
เอ้า วันนี้ไปไหนอ่ะ
ไปดูเกี่ยวกับเรื่องดาวดาวดวงดาว
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ไปลำบากเลยถ้าไปคนเดียวไม่ได้
ทำไม
ยิ่งไปดูคือกลัว
เอาจัดมา
นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวฤกษ์ใหม่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์
เออ
หนึ่งพันสามร้อย เท่า
ฮะ
ดีมากมาให้ถูกเวลานิดนึง
โอเค
เออมันต้องอย่างนี้นะฮะ
โอเค
เออนักดาราศาสตร์ค้นพบว่าดาวฤกษ์ขนาดมหึมานะครับใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ
อ่ะฮะ
หนึ่งพันสามร้อย เท่าและโอ้ไม่ต้องแต่ว่าอย่าบ่อย
ฮะฮะ ฮะ โอเค
เริ่มลำแล้ว
โอเค
เริ่มลำลำนี่ไม่ใช่อร่อยนะ
ลำอะไร ลำอะไรอ่ะ
ลำคาญ
เอาว่าไป
กลายเป็นหนึ่งในสิบของดวงดาวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพบมาเรียบร้อยแล้ว เออพอทีเดียว อ่านซิ
ต่อมานะคะ
ฉันขำแกมากเลย
เขาก็บอกว่าดาวฤกษ์ดวงนี้นะคะได้รับการตั้งชื่อว่า
ฮะ
H A L H R ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็คือ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเอ
โอ้โห
เป็นไง
เผลอไม่ได้บอกแล้วว่าตัวนี้ต้องระวังให้ดีไม่เผลอแล้วมันเล่นเลย โอ้โห
ต่อไปนะคะ
ฮะ
ถูกค้นพบผ่านกล้องโทรทัศน์ที่หอสำรวจดาวยุโรปตอนใต้
ครับ
มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณเอ่อ one
โอ้ one thousand
yeah one thousand three
three hundred yeah the light show
hundred เท่า yeah นะคะ หนึ่งพันสามร้อย เท่าสว่างกว่าดวงอาทิตย์หนึ่งล้านเท่า
ฮะ อ่ะฮะ
และอยู่ห่างจากโลกไป หนึ่งพันสองร้อย ปีแสงภาษาอังกฤษคือ
one thousand one thousand two hundred
yeah
a year and light
พอแล้ว
<laughs> year ปีไล่เสียง
แค่ โอ้ ฉันเกลียดแก แม่นะ
เอาต่อ
เขาบอกว่าแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น
ฮะ
นักดาราศาสตร์ก็เผยนะคะว่า เอช อาร์ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เอ
โอ้โหมาเต็มนะฮะ
เป็นดาวฤกษ์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตัวเปล่าค่ะ
เออปะตาตาอืมก็แก้ผ้าดูกันแล้วไงตัวเปล่านะฮะ
ตาเปล่านะคะ นั่นน่ะสิเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่ยักษ์มหึมามากๆเลยอย่างที่ไม่อาจจะจินตนาการได้เลยค่ะ
เออ สั้นๆบัว
อีหลีตัวนี้
นอกจากนี้ครับนักดาราศาสตร์ยังพบว่าดาวฤกษ์ดวงนี้นะครับอยู่ในระบบดาวคู่มีขนาดใหญ่ขึ้นและเย็นตัวลงเรื่อยๆตลอดสี่สิบ
ค่ะ อ่า
ปีที่ผ่านมานะครับ
ผ่านมา
แต่ถึงขนาดนั้นยังมีอุณหภูมินะครับเมื่อพื้นผิวสูงถึง ห้าพัน องศาเซลเซียสส่วนดาวอีกดวงที่อยู่ในระบบเดียวกันนั้น
เยอะ ค่ะ
มันก็โคจรรอบตัวมันโดยใช้เวลานถึง หนึ่งพันสามร้อย วัน นี
Yes sir ขอบคุณที่มาจาก
่
Come from Daily News ค่ะ
Yeah, thank you very much Daily New New
Yeah
เนี่ย Daily New New โอเค
ฉันเกลียดมันว่ะปาจัดการให้พี่หน่อยนะปา
โอ้โหเอาอีกแล้วชอบฟ้องลูกน้องมากระตืบ
<laughs> เบื่อมากเลยอะ
ไม่อยากใช้กระตืบ
อะไร
แค่โบกลมมาปลิวไปติดหลังคาเลย
ทำไม <laughs>
เอาไปแล้วครับผมขอบคุณเดนิวด้วยเป็นอีกหนึ่งข่าวดี
ถูก
ที่เรามีดวงอาทิตย์ดวงใหม่
ใช่แล้ว
ใหญ่กว่าเดิ
นั่นน่ะสินะ
มเอาวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ